สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำตะกร้า ลายนี้เลยนะคะ ตะกร้าทรงนี้ก็จะกว้าง 18 ยาว 23 แล้วก็สูง 22 เซนติเมตรนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเส้นพลาสติก กรรไกร กระดาษกาว แล้วก็ตัวหนีบ มาดูเส้นกันเลยนะคะ ชุดที่ 1 ก็ใช้เป็นสีเหลือง สีขาว แล้วก็สีแดง 19 เส้น แบ่งตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ชุดที่ 2 นะคะ ก็จะใช้ 2 สีคือสีเหลืองกับสีขาวนะคะ จำนวน 13 เส้น แล้วก็ชุดที่ 3 นะคะ จะใช้สีเหลือง ล้วนเลย 17 เส้นนะคะ แล้วก็ตัวเส้นปิดตะกร้าอีก 1 เส้น สำหรับเส้นทำหูตะกร้าก็จะมี 2 ชุดตามนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษกาว กรรไกร แล้วก็ตัวหนีบนะคะ เราก็มาจัดเส้นแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นเส้นสีขาว สีแดง สีขาว แล้วก็เป็นสีเหลือง 5 เส้น แล้วก็สีขาว สีแดง สีขาว สีเหลือง 5 เส้น แล้วก็สีขาว สีแดง แล้วก็สีขาวนะคะ ก็มาสานกันเลยนะคะ ยกเส้นเว้นเส้น ตามปกติเลยค่ะ ชุดที่ 1 นะคะ จากนั้นก็ให้นำเส้น ชุดที่ 2 เส้นแรกเป็นเส้นสีขาวมา ขัดไว้นะคะ จากนั้นก็มายกเส้นเว้นเส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นำ เส้นที่ 2 ของชุดที่ 2 เป็นเส้นสีเหลืองนะคะ มาขัดไว้ จากนั้นก็มายกเส้นเว้นเส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นำเส้น ที่ 3 ของชุดที่ 2 เป็นเส้นสีขาวมาขัดไว้นะคะ แล้วก็มายกเส้นเว้นเส้น แล้วก็นำเส้น ที่ 4 ของชุดที่ 2 เป็นเส้นสีเหลืองมาขัดไว้นะคะ เส้นชุดที่ 2 ก็จะขัดสลับสีกันไปอย่างนี้นะคะ เป็นสีขาวสีเหลือง สีขาวสีเหลืองไปจนครบ ทั้งหมด 13 เส้นเลยนะคะ ก็อย่าลืมทำไปขัดไปนะคะ เมื่อได้ครบทั้ง 13 เส้นแล้วนะคะ เราก็คลายเส้นที่ล็อกไว้ออกนะคะ ที่ขัดไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้เป็นกระดาษกาวนะคะ แปะที่แผงนะคะ ทั้ง 4 มุมเลยนะคะ โดยส่วนตัวแล้วจะไม่ค่อยได้ใช้กระดาษกาวนะคะ ก็เลยใช้สกอตเทปที่มีอยู่มาสาธิตให้ดูแทนนะคะ จริงๆแล้วจะต้องใช้เป็นกระดาษกาวสีขาวมันจะหนากว่านี้นะคะ ที่ใช้กระดาษกาวนี่ก็เป็นการล็อกแผงนะคะ ไม่ให้เส้นมันเลื่อนออกจากกันสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งหัดสานนะคะ เมื่อได้ครบทั้ง 4 มุมแล้วนะคะ เราก็จะนำเส้นที่เตรียมไว้ชุดที่ 3 จำนวน 17 เส้น มาสานขัดไว้นะคะ เราก็เริ่มจากกลางแผงก่อนเลยนะคะ ยกเส้นเว้นเส้น แล้วก็นำเส้นชุดที่ 3 มาขัดไว้นะคะ เราก็เริ่มจากเส้นสีแดงก่อนเลยก็ได้นะคะ ยกเส้นเว้นเส้น ก็สานขัดอย่างนี้ไปจนครบทั้งหมด 17 เส้นเลยนะคะ เมื่อครบทั้ง 17 เส้นแล้วนะคะ เราก็ล็อกเส้นไว้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวหนีบช่วยด้วย จากนั้นเราก็หมุนมาทางด้านขวามือ แบบนี้เลยนะคะ พอหมุนเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาเพื่อที่จะทำมุมนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ พอเราพลิกมาแบบนี้แล้วนะคะ เราก็นับมาเลยค่ะ เอาเส้นสุดท้ายนะคะ ขัดกับเส้นสีขาวเพื่อทำมุมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมแรกนะคะ ก็ให้สานขัดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ สานไปดึงไปนะคะ ต่อไปก็จะขึ้นมุมที่2นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลย นำ เส้นขัดกับเส้นสีขาวนะคะ เพื่อที่จะทำมุม สานต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจ วิธีทำตะกร้าสานก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็ทางช่องเราก็จะมีจำหน่ายเป็นตะกร้าสานสำเร็จรูปนะคะ มีทุกแบบทุกไซส์ทุกขนาด หรือว่าจะสั่งแบบสั่งไซส์สั่งสีได้นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ก็จะมี Line ID ไว้ตรงช่อง description ด้านล่างนะคะ มีทั้งราคาปลีกและราคาส่งนะคะ เมื่อเสร็จมุม ทั้งสองด้านแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้น มุมที่3กันนะคะ มุมที่3ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ขัดไปกับเส้นสีขาว เวลาที่เราสานนี้เราก็สาน เพียงแค่ 4-5 แถวก่อนก็ได้ค่ะ จะได้ถนัดนะคะ สานขึ้นไปเรื่อยๆก่อนแล้วก็ค่อยมาสานต่อ ด้านข้างนะคะ อย่าลืมสานไปดึงไปแล้วก็อย่าลืม ขัดเส้นไว้ด้วยนะคะ เสร็จ3มุมแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นมุมสุดท้ายแล้ว มุมที่4นะคะ ก็ให้สานไปเรื่อยๆ สานไปจนสุดเส้นเลยนะคะ จนมันมาประกบกันนะคะ พอสานครบแล้วนะคะ เราก็จะมาขัด ไว้กับตัวตะกร้าก่อนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาดึง เทปกาวออกนะคะ กระดาษกาวออก พอดึงกระดาษกาวออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงเส้นทั้งด้าน แนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลยนะคะ ให้เส้นชิดติดกันนะคะ ทุกด้านเลยค่ะ เมื่อดู เช็คแล้วนะคะว่าเส้น ชิดสนิทกันหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเชื่อมตัวตะกร้าให้ติดกันนะคะ จะมาประกบโดยการสอดเส้นที่เหลือนะคะ ไปตามช่องตามแนวช่องแนวใครแนวมันเลยนะคะ ก็ให้สอดมาจนสุด ตัวตะกร้าเลยนะคะ เมื่อสอดเส้นครบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ จะมาดึงให้ชิดกันอีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อดึงชิดกันหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บเส้นที่เหลือไปตามแนวเหมือนเดิมเลยนะคะ โดยการสอดไปตามช่องเลยค่ะ จะสอดไปให้จนสุดเส้นเลยหรือว่า ถ้าเห็นว่ายาวเกินก็สามารถตัดออกได้เลยนะคะ เส้นที่เหลือเราก็ตัดทิ้งแล้วก็เก็บตามช่องเลยก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเก็บ ปากตะกร้าด้านบนนะคะ โดยการพับลงมาตามช่องเลยค่ะ ก็ให้พับมาเส้นเว้นเส้นนะคะ สอดลงมาตามช่อง เส้นเว้นเส้นจนรอบปากตะกร้าเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเก็บเส้นที่เหลือนะคะ สอดลงไปครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ ให้เป็นห่วง เหมือนเดิมค่ะ ก็ให้ทำเป็นห่วงแบบนี้ไปจน รอบตัวตะกร้าเลยนะคะ พอได้รอบตัวตะกร้าก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะมีบีบก้นตะกร้านะคะ ให้เป็นทรงทั้ง4มุมเลยค่ะ เมื่อได้เป็นทรงแบบนี้แล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปิดขอบปากตะกร้า โดยใช้เส้น 120 เซนที่เราเตรียมไว้นะคะ สอดไปตามห่วงที่เราทำไว้เลยนะคะ ให้สอดไปจน รอบปากตะกร้าเลยค่ะ เมื่อมาบรรจบกันแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้ดึงเส้นที่เป็นห่วงนะคะ ลงมา ปิดเส้นที่เราสอดไว้เลยนะคะ ปิดจนรอบตัวตะกร้าเลย พอได้รอบปากตะกร้าแล้วนะคะ เราก็สอดเส้นที่เหลือนะคะ ไปตามช่อง สอดเก็บไปจนสุดเลย หรือว่าจะตัดออกก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาเก็บเส้นที่ ตัวตะกร้านะคะ จากนั้นเราก็ตัดส่วนเกินออกนะคะ แล้วตัดแล้วก็เก็บไปอย่างนี้จนรอบตัวตะกร้าเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตัวตะกร้า ต่อไปเราก็จะมา ใส่หูตะกร้านะคะ หูตะกร้า ก็จะสานเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงหูตะกร้านี่ก็จะมีความยาวอยู่ 60 เซนนะคะ แล้วก็ปล่อยปลายสายอยู่ที่ 60 เซน แล้วก็ปล่อยปลายเส้นสานที่ประมาณ 15 เซนนะคะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ หูยาว ต่อไปเราก็จะมาสานเส้นตะกร้า ให้ดูกันนะคะ ก็เตรียมเส้น2ชุดนะคะ เส้นชุดแรก 130 เซนนะคะ เส้นชุดที่2 150 เซน 2 เส้นนะคะ แล้วก็ตัวหนีบ 2 ตัวนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเส้นหลักนะคะ 130 เซนมาวัดปลายเส้นให้ได้ 60 เซนนะคะ พอได้ 60 เซนแล้วเราก็นำเส้นชุดที่2มาสอดครอบไว้กับเส้นหลักนะคะ แล้วก็วัดปลายเส้นสานนะคะ อยู่ที่ประมาณ 15 เซน จากนั้นนะคะก็ใช้ ตัวหนีบมาหนีบไว้นะคะ แล้วก็เริ่มสานเส้นชุดที่2เข้ากับเส้นหลักเลยนะคะ ถ้าใคร มองวิธีสานนี้ไม่ ชัดเจนนะคะ ก็ให้ กลับไปดู คลิปที่ ep4 ได้นะคะ เพราะว่าตรงนั้นจะโฟกัสใกล้หน่อยแล้วก็จะละเอียดกว่านี้นะคะ ตอนนี้มุมกล้องก็จะสูงหน่อยเพราะว่า ตะกร้าจะเป็นตะกร้าใบใหญ่นะคะ ก็สานไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาดที่เราต้องการ ขนาด ในคลิปนี้ก็จะยาวอยู่ที่ 60 เซนนะคะ ก็สานไปจน ให้ได้ 60 เซนนะคะ พอได้ขนาดที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวหนีบหนีบไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นก็ให้นำ2เส้นนี้มาวัดว่ามีขนาดเท่ากัน หรือเปล่านะคะ เมื่อดูแล้วว่ามีขนาดเท่ากันเราก็ จะนำ เส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ มาวัดเข้ากับสายวัดอีกทีนะคะ ว่าได้ขนาดตามที่เราต้องการหรือเปล่านะคะ ก็คือขนาด 60 เซนนะคะ เมื่อได้ขนาดตามที่ต้องการ ตรงแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่หูตะกร้านะคะ โดยการนับจากก้นตะกร้ามา4แถวนะคะ แล้วก็นับขึ้นมาที่ ปากตะกร้านะคะ สอดปลาย เส้นหลักนะคะ ที่เรา ทิ้งไว้60เซน สอดมาประมาณ2ช่องค่ะ จากนั้นเราก็ใช้ตัวหนีบหนีบไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาสอดอีกข้างหนึ่งค่ะ สอดเหมือนเดิมนะคะ ก็นับจากด้านขวามือมา4แถวนะคะ นับขึ้นไปจน บนปากตะกร้านะคะ แล้วก็สอดเส้น หลัก ลงมาประมาณ2ช่องนะคะ พอเราสอดมา2ช่องแล้ว จากนั้นเราก็สอดเส้นสานที่เหลือไว้15เซนเนี่ยนะคะ สอดไปช่องเดียวกับเส้นหลักเลยค่ะ สอดไป2ช่องเท่ากันนะคะ เมื่อสอดเสร็จทั้งสองด้านแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะล็อกไว้กับตัวตะกร้านะคะ ล็อกหูตะกร้าไว้ วิธีล็อกก็คือใช้ปลายเส้นสาน2เส้นสั้นเนี่ยนะคะ ล็อกสานไปที่ด้านซ้าย1เส้นแล้วก็ด้านขวา1เส้นนะคะ แล้วปลายสายเส้นหลักเราก็ล็อก ไว้ตรงกลางนะคะ พอล็อก เส้นหลักไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็สอดเส้นที่เหลือลงมาจนถึงก้นตะกร้าเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาล็อกเส้น อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ ตรงเส้นสานถ้าเส้นเหลือยาวพอนะคะ ก็ ให้ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านเลยนะคะทำวิธีเดียวกันนะคะ เมื่อสอดเส้นไปจนสุด ตะกร้าแล้วนะคะ เราก็สอดเส้นต่อไป จนถึงก้นตะกร้าเราก็ล็อกไว้เลยค่ะ เส้นที่เหลือเราก็ตัดออกแล้วก็สอดเส้นเก็บไว้ตามช่องเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ วิธีทำก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เก็บเส้นที่เหลือตัดแล้วก็เก็บตามช่องเลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตะกร้าใบนี้ก็ จุได้ประมาณ 3-5 โลนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วก็ทุกการติดตามเลยนะคะ ถ้าใครชอบวิธีทำตะกร้าที่นำเสนอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอคลิปต่อไปนะคะ ก็มาพบกันใหม่กับ Handmade forfun นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ